ตอนนั้นเป็นโยมเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำทำให้ภรรยากับลูกต้องเสียชีวิตเราก็เสียใจตอนนั้นความคิดจะฆ่าตัวตายก็เกิดขึ้น ก็ช็อกมันเป็นเรื่องจริงหรือว่ามันเรื่องฝันตอนนั้นบ้านอดีตภรรยาอยู่ลำพูนเราก็ไปเยี่ยมลูกสาวก็ไปด้วยรู้สึกวันรุ่งขึ้นจะเป็นวันพระก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราไปซื้ออาหารมาใส่บาตรช่วงนั้นเราก็เมาแล้วขับมันก็ไม่ถึงกับเมามากแต่ว่าแบบมึนๆแต่คราวนี้ต่างจังหวัดถนนก็เลี้ยวไปเลี้ยวมาแล้วก็ฝนตกก็ลื่นด้วยความที่เราขับมาเร็วมันก็เลยทำให้เวลาเบรกรถมันก็เลยหมุนฟาดกับเสาไฟฟ้าตอนนั้นเราก็รู้สึกช็อกภรรยาก็อยู่นั่งข้างๆลูกสาวก็อยู่ข้างหลังก็ไปเรียกเงียบหมดเลยมันก็รู้สึกเจ็บไหปลาร้าหักพอไปโรงพยาบาลเขาก็บอกว่าภรรยาเสียชีวิตคอหักเราก็เฮ้ยอะไรเนี่ยส่วนลูกสาวหัวฟาดกับประตูรถต้องไปผ่าตัด มันเสียใจมากไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อกับชีวิตทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วยทำไมต้องมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้ด้วยก็คิดวกไปวนมาแล้วก็ร้องไห้ไม่ได้หลับไม่ได้นอนก็มารู้ว่าลูกสาวเสียชีวิตยิ่งแบบเสียใจเข้าไปอีกผ่าตัดแล้วก็เลือดคั่งในสมองมากก็ช่วยชีวิตไม่ได้เราก็รู้สึกเราไม่น่าเลยเหมือนกับมาทำให้เขาเสียชีวิตตอนนั้นเหมือนความคิดที่ว่าจะฆ่าตัวตายก็เกิดขึ้น พ่อก็บอกว่าต้องไปบวชเพราะในพุทธศาสนาเชื่อว่าการบวชได้บุญเยอะเหตุการณ์เกิดเดือนพฤษภาเดือนมิถุนาต้องเข้าวัดแขนยังยกขึ้นไม่ได้ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะบวชนานเราบวชสักพรรษาหนึ่งจะได้เอาบุญให้ลูกกับภรรยาตอนนั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่ได้สนใจธรรมะมากแต่พอมาบวชแล้วได้นั่งสมาธิได้ฟังคำสอนหลวงพ่อได้เรียนรู้พระพุทธศาสนาโอ้โหมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้ที่เราทำมาครึ่งชีวิตมันไม่ใช่เลยอ่ะมันเหมือนกับเรามีตู้ ATM แล้วเราก็ไปกดเอาตังค์มาใช้ตลอดโดยที่ไม่เติมเงินเข้าไปเลยไม่เติมบุญเราก็คิดว่าถ้าเราออกไปมันก็จะไปกลับใช้ชีวิตเหมือนเดิมหรือเปล่ากินเหล้าไปกินเบียร์ไม่รักษาศีลก็มีความคิดว่าเราอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆดีกว่าอย่างน้อยๆก็ช่วยงานพุทธศาสนาไม่ไปทำความชั่วไม่ไปทำบาปตอนหลังก็ได้ฟังหลวงพ่อเล่าเรื่องกฎแห่งกรรมฟังแล้วก็เข้าใจเลยสาเหตุการตายอะไรต่างๆอดีตภรรยากับลูกเขาเกิดสังคมเกษตรมีอาชีพฆ่าหมูภรรยาก็เป็นคนเอาไม้ตีหมูให้คอหักก่อนส่วนลูกก็เป็นคนจับเราก็เข้าใจเลยโอ้วิบากกรรมฟัง case study แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าโอ้โหเราคงไม่อยากจะลาออกไปทั้งโลกก็คงอาจจะไม่รอดบวชจนทุกวันนี้27 พรรษา คนอังกฤษจะไม่ค่อยได้ดูถูกเราเป็นคนผู้ดีอังกฤษเขาให้ความเคารพส่วนใหญ่เขาจะให้เกียรติเขาค่อนข้างจะเปิดกว้างสำหรับพระภิกษุแล้วก็พุทธศาสนาศาสนาพุทธเป็นศาสนาทำให้คนหลุดพ้นจากความทุกข์ซึ่งทุกวันนี้คนเจอความทุกข์เยอะโควิดเศรษฐกิจเกิดสงครามเขาก็ค่อนข้างจะเครียดเราเป็นพระเขาก็อยากจะมาคุยอยากจะมาถามเริ่มต้นจากการนั่งสมาธิพอเขานั่งสมาธิได้สักพักหนึ่งเขาก็อยากจะรู้เรื่องศาสนาพุทธเราก็ค่อยๆให้ความรู้เข้าไปตอนนี้เรามีกลุ่มที่ว่า Befriender เป็นคล้ายๆกับอาสาสมัครประจำวัดชุดนี้เขาก็จะเป็นชาวท้องถิ่นที่คอยให้แนะนำทำอย่างนี้สิเป็นแบบที่ปรึกษาล่าสุดที่จะทำก็คือจะให้เขาไปเชิญ professor มาบรรยายที่วัดเดือนละครั้งที่จะทำเกี่ยวกับพุทธศาสนาซึ่งได้รับความตอบรับเป็นอย่างดีมากเรื่องพุทธศาสนามันเหมือนเป็นสิ่งที่ทุกคนแสวงหาแบบที่หลวงพ่อพูดสันติภาพเกิดจากสันติสุขภายในอย่างน้อยๆเขาไม่ได้คิดถึงจะไปบรรลุธรรมอะไรแต่ว่าเขานั่งแล้วมีความสุขเขาทำแล้วเขาสบายใจเขาได้ผ่อนคลายเขาได้ปล่อยวางก็เป็นสิ่งที่เขาอยากจะได้เขาสามารถจะเอาไปใช้ชีวิตประจำวันได้เลยเหมือนกับว่าเราไปแลกเปลี่ยนความรู้เราเอาพุทธศาสนาไปให้เขาได้เรียนรู้บางทีเราไม่รู้มาจากต่างชาติเขาก็มาช่วยเราเป็นเพื่อนกันมากกว่า วัดพระธรรมกายชื่อดังจะตายในข่าวก็ถามแบบว่าถามตรงจริงไหมหลวงพี่ก็อธิบายให้เขาฟังหลวงพ่อมีมโนปณิธานที่ว่าจะเผยแผ่ไปทั่วโลกให้คนมานั่งสมาธิเยอะๆเขาก็เข้าใจแม้แต่ธนาคารเองโทรมาถามเลยนะเรื่องวัดเราเกิดเหตุอะไรต่างๆพี่ก็อธิบายให้เขาฟังทุกวันนี้เขาก็ยอมรับเราระดับหนึ่งหลวงพี่เนี่ยมีนโยบายว่าเราจะต้องมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายให้กับชาวท้องถิ่นคือไปเปิดบ้านกัลยาณมิตรของชาวท้องถิ่นเชิญชวนคนแถวบ้านมานั่งสมาธิก็มีคนให้ความสนใจเยอะมากครั้งแรกไปรู้สึกจะ60 คนจัดทุกเดือนตอนนี้มี3หลักแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีไปสอนที่โรงพยาบาลไปสอนหมอคนไข้พนักงานซึ่งอยู่ไม่ไกลวัดแล้วก็มีไปสอนตามโรงเรียนเขาจะเชิญเราไป วัดพระธรรมกายลอนดอนเราได้ซื้อโบสถ์เก่าซึ่งอายุประมาณ130กว่าปีก็มาบูรณะใหม่เราเอาไว้ใช้ทำกิจกรรมตั้งแต่บูชาข้าวพระนั่งสมาธิสอนเรื่องพุทธศาสนาเบื้องต้นการที่เราได้มีโบสถ์แล้วก็ได้มีการสมโภชโบสถ์และมีการฝังลูกนิมิตโบสถ์หลังนี้ก็จะสามารถประกอบพิธีอุปสมบทพระภิกษุได้ลงพระปฏิโมกข์ได้การกฐินได้ประกอบกิจกรรมทางพุทธศาสนาได้ถูกต้อง ก็กราบหลวงพ่อที่มีความเมตตาได้มอบลูกนิมิตลูกเอกให้กับวัดพระธรรมกายลอนดอนซึ่งลูกนี้ก็จะเป็นลูกที่เราได้มาปักหลักพุทธศาสนาวิชาธรรมกายในประเทศอังกฤษซึ่งก็จะเป็นสหราชอาณาจักรประกอบไปด้วยอังกฤษสกอตแลนด์เวลส์นอร์ทไอร์แลนด์4ประเทศก็ขอบคุณหลวงพ่อมากที่ได้มีความเมตตาให้ลูกๆได้เผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลก